ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วครูก็ การสอนก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ มีเพื่อนเราเข้ามาก่อนซึ่งตามรูปแบบครูก็ จะให้เพื่อนคนที่เข้ามาก่อนนี่ เป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบถือว่ามีความรับผิดชอบใจ ที่จะเรียนนะครับ พอเพื่อนเราเข้ามาทีนี้ก็ครูก็จะขอนำเสนอเลย นะครับ ฉลากนะครับระบบเคเบิลทีวีตัวนี้ได้ก็คือเป็นระบบ digital and satellite ระบบ digital and satellite ในที่นี้นะครับเราจะพบว่าด้านซ้ายมือ เป็นลักษณะ ของ ถ้าสมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าแผงก้างปลา ครับ ส่วนทางด้านขวามือที่เราเห็นในปัจจุบันที่มีตามหลายๆบ้าน ก็จะเป็นการรับดาวเทียม การรับ สัญญาณดาวเทียมในที่นี้ ครับนี้เป็นการ C band เป็นพื้นบ้านเราก็จะเรียกว่าจานดำ แต่ C band ไม่จำเป็นต้องเป็นจานดำเสมอไปนะครับ สามารถที่จะมีรูปทรงต่างๆได้ แล้วก็จำเป็นต้องเป็นตะแกรงนะครับ สามารถที่จะเป็นแบบอื่นได้แบบทึบ นี้จากประสบการณ์ที่ไปซ่อมครูไปซ่อมนะครับ ที่เห็นครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบดิจิทัล นะครับ satellite ดิจิทัลก็คือ ระบบของดิจิตอล and satellite ตัวนี้จะเป็น and นะครับ satellite แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ดาวเทียมนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของ อากาศแล้วก็ยานดาวเทียม ส่วนแผงอากาศโดยปกติทั่วไปเราก็จะต่อใส่กล่อง set top box นะครับ set top box เป็นกล่องที่รัฐบาลเราแจก นี้เป็นรูปแบบของเขานะครับ แผงอากาศตัวนี้เขาเรียกว่าแผงอากาศแบบยากิอุดะ มีหลายแบบนะครับแบบโอมิ เช่นนะครับแบบโอมิแบบ half wave dipole แบบ folded dipole ครับ แบบยากิ มีหลายๆรูปแบบนะครับ เราจะได้ศึกษาในวิชา สายอากาศนะครับเครื่องส่งวิทยุและสายอากาศ ตัวแผงอากาศยากิอุดะนี้ก็เป็นลักษณะของยี่ห้อไทยแซด เขาเขียนไว้ให้เราชม อย่างนี้เลยนะครับคือ นี่สุดท้ายนะครับ แผงอากาศ ที่เรา เห็นนะครับ ไทแซด digital antenna TD 16E นั่นหมายความว่าอากาศที่เราเห็นก็เป็นยี่ห้อไทแซดเป็นแผงอากาศดิจิตัล หน้าสายอากาศ TD 16E TD 16E ก็คือเป็นรหัสชื่อย่อของเขาครับในตรงนี้นะครับ E ก็คือมี element ครับ element 16 element นะครับก็เลยเป็น1 2 3นะครับ 4นี่ตัวนี้ก็คือเป็น element นะครับ element ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด 16 element ตามรุ่นของเขานะครับ element ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในวิชาเครื่องส่งวิทยุและสายอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เราทราบพื้นว่าตัวนี้ก็คือเป็น แผง อากาศนะครับแผงรับสัญญาณดิจิตัลนะครับเป็นลักษณะของแผงยากินะครับยากิ เพราะฉะนั้น กล้วย ที่รับผิดชอบตัวนี้ก็ อธิบายรายงานนะครับ ก็ครูจะเป็นต้นแบบในการนำเสนอให้นะครับ อันนี้ยากินะครับจากนั้นทางด้าน satellite ก็คือเป็นดาวเทียมนะครับเป็นดาวเทียมตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ ไอแซก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ190นะครับ190 190นี้ก็คือ90เซนครับ การรับสัญญาณดาวเทียม ข้างบนก็จะเป็นหัว X ซึ่งหัว Extreme ครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ นี้ เป็นใบงานของกล้วยกล้วยก็ต้อง นำเสนออีกครั้งหนึ่ง ก็ถือเป็นโชคดีที่ มีครูนำเสนอไปแล้วมีเพื่อนๆนำเสนอไปแล้ว กล้วยก็ ทำความเข้าใจแล้วก็เพิ่มรายละเอียดในส่วนที่ตกหล่นไป ในครั้งก่อนให้มีความกระชับให้มีความ ละเอียดมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะรับสัญญาณดาวเทียมตัวนี้ ออกมาแล้ว ไปก็คือจะรับ Input นะครับ สัญญาณก็จะเข้ามาทางด้านนี้นะครับ จาก เครื่องส่งกระจายเสียงนะครับเครื่องส่ง ทีวีนะครับที่เป็นระบบดิจิตอลที่เข้ามาใหม่นะครับ พอรับเข้ามาแล้วนะครับรับมาแล้วทีนี้ลักษณะของ Extreme นะครับ Extreme ที่เราเห็นนะครับ นี้เข้ามา เราจะเห็นว่าอันนี้จะเป็น output นะครับ output OUT นะครับ OUT PUT นะครับ output ด้านสายอากาศยากิ output ทางด้าน ครับเทียมนะครับ ซึ่งหัว Extreme เป็นหัวรุ่นใหม่นะครับ Extreme LNBA ครับ นี่ก็ลักษณะของหัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ หัวรุ่นใหม่ครับเราเรียกว่า LNBA ครับหัวรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่น Extreme ก็คือรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็คือ ต่อสายอากาศหรือว่าสายนำสัญญาณ โดยทั่วไปเราก็จะใช้สาย RG6 RG6 ครับในการ ที่ใช้ก็จะเป็นหัว F type นะครับต่อลงมา ต่อลงมาอันนี้เป็นสาย RG6 ที่ว่านะครับ พอต่อมาแล้วนะครับพอต่อลงมา ก็จะมาเข้าที่ booster ครับนี้ สองหนึ่งมารอแล้ว booster นะครับนี้มาดูเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะมาผ่านตัวนี้ band pass filter มันจะมี band pass มีแถบ off มี splitter ที่อยู่ในระบบเคเบิลทีวีของเรานะครับ ที่เราเห็นได้ทั่วไป ส่วนตัวนี้นะครับของกล้วย band pass filter คำว่า band pass filter ก็คือเขากำหนดตัวนี้ครับ กำหนดค่าตัวนี้ ค่าตัวนี้คืออะไรก็คือค่าที่ ยอมให้ตัวนี้ก็คือ band pass filter นี่ ครับตัวนี้นี่ จะยอมตั้งแต่ค่า 470 ถึง 790 เมกะเฮิรตซ์ผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้ band pass ตัวนี้นี่ความถี่ที่ต่ำกว่านี้ ครับต่ำกว่า 470 469 468 467 เขา จะไม่ให้ผ่าน ก็คือ band pass ตัวนี้จะไม่ให้ผ่าน ความถี่ 50 เฮิรตซ์ 50 เมกะเฮิรตซ์ 400 เมกะเฮิรตซ์ band pass ตัวนี้เขาจะไม่ให้ผ่านครับ ทีนี้ฝั่งทางด้านขวามือ 790 มานี้เข้ามาตรงนี้นี่ 791 792 793 794 795 796 797 798 799 800 เมกะเฮิรตซ์ เขาตัวนี้ก็คือ band pass filter เขาก็จะไม่ให้ผ่าน เขาก็จะไม่ให้ผ่าน อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ band pass filter ความถี่ต่ำเกินไปก็ไม่ให้ผ่าน ความถี่สูงเกินไปก็ไม่ให้ผ่าน เกินยังไง ก็คือเกินค่าที่เขากำหนด ค่าที่เขากำหนดตัวนี้ก็คือ 470 ถึง 10 เมกะเฮิรตซ์ นี่ก็คือเป็นลักษณะของ band pass filter เพราะฉะนั้นนะครับทีวีดิจิตัลที่รับสัญญาณเข้ามาทั้งภาพและเสียงนี่ทั้งวิดีโอแล้วก็ audio แผงยากิอุดะครับอย่างนี้แผงยากิอุดะรับเข้ามา output ออกก็มาผ่าน band pass filter band pass filter ก็จะจำกัดความถี่ตั้งแต่ 470 ถึง 790 เมกะเฮิรตซ์ให้ผ่าน พอผ่านมาแล้วจะมาเจออีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ booster รุ่น T-1/U U ตัวนี้ก็มาจาก UHF นะครับ Ultra High Frequency Ultra High Frequency ก็มาจาก VHF Very Low Frequency LF Low Frequency MF Medium Frequency HF High Frequency VHF Very High Frequency จากนั้นก็มา UHF Ultra High Frequency อันนี้ก็จะเป็นความถี่ที่ booster ตัวนี้ทำงานนะครับ booster นะครับรุ่นนี้ก็ T-1/U รุ่นของเขากล้วยก็ต้องไปหาใน Google นะครับกล้วยก็ต้องไปหาใน Google หายังไงก็ไปหาว่าไทแซดเนี่ยไทแซด booster รุ่นนี้รุ่น T1/U นี่สเปคเขาเป็นยังไง แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังในการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ พอได้แล้วนะครับ สัญญาณที่เข้ามาตัวนี้ถ้าเข้านี่ก็คือ input นะครับ คือ in ถ้าออกอย่างนี้ออกอย่างนี้ก็คือเป็น out นะครับ e output output ก็คือออกนะครับ ออกมาแล้วมาตัวนี้ก็ทำงานคำว่า booster boost boost ก็คือการที่ทำให้ทำงาน การที่ทำให้แรงขึ้น boost นะครับ booster ตัวนี้ก็จะทำขยายสัญญาณที่รับมาจากแผงยากิอุดะผ่าน band pass filter มาเข้าที่ booster ตัวนี้ booster ก็จะทำการขยายสัญญาณให้แรงขึ้นเข้ามายังตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็น booster เหมือนกันตัวนี้ก็ boost แต่ booster ตัวนี้นะครับ รุ่นของเขาคือ TS 201G เป็นยี่ห้อไทแซดครับ Booster ตัวนี้ทำงานยังไงคุณบัตรยังไงกล้วยก็ต้อง เวลาทำรายงานกล้วยก็ต้องไป search หาข้อมูลว่า booster ตัวนี้ใช้ไฟเท่าไหร่ มีกี่ input ที่แน่ๆเห็นก็คือ2แล้วครับ มีมาจากแผงอากาศทีวีดิจิตอลส่วน output ออก1จริงไหม กล้วยต้องไปหานะครับ แล้วก็นำเสนอเพื่อนๆ มีความถี่ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ขยายได้กี่เดซิเบล นี่เป็นสเปคของเครื่อง พอตัวนี้มาแล้ว สัญญาณเข้ามาแล้วทางแผงอากาศเข้ามาทางด้านนี้ก็มาจาก satellite ก็คือจากดาวเทียม มา booster ตัวนี้ booster นี้ก็ส่งสาย RG6 กล้วยก็ต้องไปหาอีกนะครับว่า RG6 คืออะไร สายสีดำมีแจ็คเก็ตมี ฟอยล์อลูมิเนียมมี shield มี director มี inner อยู่ในนั้น อันนี้ ก็เป็นที่ ต้องนำมาแล้วก็ นำเสนอให้ radio guide radio ก็ วิทยุนะครับ คือตัวนำทาง6นี่หมายถึงอะไรนะครับถึงหน้าตัดของลวดทองแดงที่อยู่ในสาย RG6 output ตรงนี้ Z TS รุ่น TS-201D ก็จะส่งสัญญาณผ่าน มาเข้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คุ้นๆที่เรา คุ้นๆ ตอบได้ไหมเป็นอะไรนี้นี่ตอบได้ไหมครับ ตอบได้ไหมครับ เป็นตัวอะไรครับ ตอบได้ไหมใครตอบได้ เป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวอะไรครับนี้ขยายให้ดูนะครับ เป็นตัวอะไรครับ จิรัชยาเป็นตัวอะไร จิรัชยาเป็นตัวอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะ
ทราบเอาใครทราบใครทราบ พอทราบไหม ทราบไหมครับ สิริภาทราบไหม อื่นทราบไหม สนทิชาทราบไหม เจอรี่ทราบไหม รุตยาทราบไหม ตัวอะไร ทราบต้องเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้ ตัวนี้ก็ คือ ด้วยนะครับ เป็น splitter นะครับ นี้ ก็ output ออก1 2 3 4 5 6 6 way splitter นะครับที่เขาจะเขียนไว้ใน splitter ก็คือ way splitter นี้นะครับ เป็นยี่ห้อไทแซดนะครับ มี input เข้ามาหนึ่งแล้วก็ เห็นว่าลูกศรเขาจะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ชี้เข้านะครับ ลูกศรแหลมเข้ามา พอชี้เข้าทีนี้ก็จะมี output 1 output 2 output 3 output 4 output 5 output 6นี่ก็ เป็น แชร์ให้ดูนะครับ ครูพูดไปแต่ครูไม่แชร์ให้ดูนะครับเราก็ไม่เห็นภาพนะครับ ตัวนี้ ภาพตัวนี้แชร์ได้นะ แชร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ ลักษณะของ splitter นะครับตัวนี้ก็ รูปแบบของเขาคือ เขาจะเข้ามาก็คือเป็น input นะครับมา ลูกศรชี้เข้านะครับส่วน output ก็ออกไป6ช่องทาง 1 2 3 4 1ออก6นะครับเขาเรียกว่า6 way splitter Splitter ก็คือเป็นอุปกรณ์แยกสัญญาณไปตามจุดใช้งาน หรือที่ บ้านเรียกก็คือตลับแยกสัญญาณ ตลับแยกสัญญาณ ตัวนี้เข้ามา พอตัวนี้ มาแล้ว นะครับ ไป ที่ ตัวเดิมนะครับ เห็นเนาะ เราที่ในวันที่เรามานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ พูดเหมือนที่ครู splitter ก็เข้า1ออก6นะครับออก6 1 2 3 4 5 splitter ตัวนี้ครับ splitter ตัวนี้นี่เข้าออก5ก็คือ ตรงนี้ ครับตรงนี้ คือท้ายนะครับไม่ใช่งาน พอไม่ใช่งานนี้ก็ ยกตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับ พอเข้า splitter แล้วเข้า1แล้วก็ออก5ตัวที่เขาไม่ใช้นะครับก็เลยได้ออก5ออก5ถ้าสายที่1ครับสมมตินี้สายที่1สายที่1มานะครับผ่าน splitter มา พอผ่าน splitter มาเขาบอกว่า floor 1 1ชั้นที่1สัญญาณเมื่อเข้ามาแล้ว จะมาเจออีก splitter ตัวนี้เขาใช้เป็น splitter power pass ก็จะ ส่งสัญญาณนะครับให้ความถี่ ตั้งแต่5 เมกะเฮิรตซ์ถึง 2,400 เมกะเฮิรตซ์ผ่านได้ สัญญาณที่มาต่ำกว่านี้ splitter นี้ก็ไม่ผ่านสัญญาณที่มาสูงกว่านี้ กับความถี่สูงกว่านี้เขาก็ไม่ผ่านแรงดันไฟ เขาก็จะให้ผ่านมาได้ ครับนี่ก็เป็น splitter บัตรเขา splitter ก็คืออุปกรณ์แยกสัญญาณไปตามจุดใช้งาน หรือว่าตลาดแยก splitter ตัวนี้ก็จะแยกไปพอแยกไปแล้วนะครับ เขาจะจุดตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถจะชั้นที่1นะครับชั้นที่1ก็จะสามารถต่อไปใช้งาน8ห้อง มีชั้นที่1นะครับสายที่1โดยมาผ่าน splitter power pass นี้แยกใช้งาน นี้เส้นที่2สัญญาณที่2เข้ามา สองเข้ามาออกตามนี้หัวศรออกสัญญาณก็จะออกมาปึ๊บก็จะเข้า ชั้น for true 2ก็คือ true นะครับ for true ชั้นที่2ก็จะเห็นว่าเจอตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร นี่คืออะไรเอ่ย จะ ทราบไหมครับ ทราบครับ ทราบไหมครับ เขาเรียกว่า tap off นะครับโดยทั่วไปจะเป็น ต่อได้หลายแบบนะครับ T A P O W F ก็ tap off ก็ tap off tap off คือ tap off ก็คือ ถ้าสมมติตัวนี้เป็น main นะครับ off ก็คือ เขาจะแยกออกจากสาย main นี่เป็น main นะครับ M A I N I N M A I N ได้ภาษาอังกฤษด้วย เป็นสาย D6 เหมือนเดิมนะครับพอเข้ามาตัวนี้ tap off ก็จะต่อไป2ก็คือ 4 way ด้านที่2ก็คือ 6 way 6 way 6 way อันนี้6นะครับ6ก็เดิมนะครับ ภาษาอังกฤษก็ six way ก็คือทางครับ ต่อไป ทาง นะครับ ก็คือ4ทาง ทางนะครับ4 way ก็คือ4ทางนี้ก็จะเข้ามาเส้นหนึ่งแล้วก็สามารถต่อเข้า ชั้นที่2ของอาคารนะครับ ชั้นที่2ของอาคารได้4ทางทีนี้ ห้องหน้านี้อาจจะเยอะหน่อย เขาเลย ครับ6ทางหรือว่า6 way มาใช้6 way มาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำไปใช้งาน ครับ เส้นที่2มาแล้วนะครับ ที่บ้าน เส้นที่3มาแล้วนะครับ หรือว่า for 3 for 3ก็เหมือนกันเข้ามาตรงนี้ก็ tap off tap off ก็จะแบ่งเป็นเหมือนกัน ฝั่งด้านนี้ก็ออกเป็น4ทาง ฝั่งนี้ก็ออกเป็น6ทาง นี่ก็คือ tap off นะครับ ตัวที่3ตัวที่4ครับตัวที่4การสัญญาณที่ออกมาจาก splitter นะครับ splitter splitter P L S splitter splitter P L I splitter S P L I T T E R แยกสัญญาณ เส้นที่4นะครับ ออกมาจาก splitter จนจะมาเข้า 2V V ส่วนมากก็จะใช้เป็น tap off นะครับ tap off ก็คือ tap ออกสาย main นี้ main นะครับสาย main ก็นำไปใช้งานตัวนี้เป็น tap off ได้หรือว่าเป็น splitter ได้ นี่เขาก็จะไปใช้ในชั้นที่4ในชั้นที่5 ที่5ตัวนี้นะครับ เส้นที่5อันนี้กันนะครับวิ่งมาตามสาย RJ6 แล้วก็มาเข้าที่ splitter แปดทาง สามารถที่จะต่อตัวนี้เข้า อาคาร ครับเข้าห้อง ห้องนอน ห้องอะไรได้ที่เราต้องการได้8ทางนะครับ ได้8ทาง อันนี้ก็เป็นระบบที่ ช่วยจับฉลากได้ก็คือเป็น digital and satellite คือแผงอากาศยากิแล้วก็ ลักษณะของเครื่องรับจานสัญญาณดาวเทียม พอเข้ามาการเดินระบบ กับ ดี ก็ให้กล้วยอธิบายลักษณะนี้นะครับแต่เพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไปด้วย ซึ่งครูถ้าจะเพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไป เยอะกว่านี้ กล้วยก็จะไม่ได้หาข้อมูลนะครับ ครูก็จะพูดเป็น พื้นๆให้แนวทางส่วนกล้วยก็ นำเสนอเพื่อนๆโดยลงรายละเอียด ซึ่งรายละเอียดเราอาจจะจำได้ทั้งหมดเราก็สามารถที่จะจดใส่สมุด แล้วก็นำเสนอเพื่อนๆได้ หรือเอาสเปคขึ้นโชว์ ครับที่หน้าจอทีวีการนำเสนอ ก็สามารถทำได้ ก็เพื่อที่กล้วยจะได้เข้าใจแล้วก็นำเสนอได้กล้วยก็จะได้มั่นใจมากขึ้น เพื่อนๆก็จะได้เห็นได้ดู ได้ชัดเจน ตามที่กล้วยนำเสนอ พอกล้วยนำเสนอแบบนี้ครบแล้วนะครับสิ่งที่ตามมากล้วยก็ต้องบอกว่า สำหรับดิฉันก็ นำเสนอ ระบบ เคเบิลทีวีที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นแล้วเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยที่จะถามเชิญถามได้ค่ะ กล้วยก็ต้องบอกเพื่อน ทีนี้หน้าที่ของเพื่อนก็คือต้องถามกล้วย ครับต้องถามกล้วย และกล้วยก็ต้องตอบข้อมูลที่เพื่อนถามให้ได้ นี่เป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียน โอเคไหม โอเคไหมครับ การนำเสนอก็จะประมาณนี้ เมื่อเรา นำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา นำเสนอเสร็จเรียบร้อย แล้ว ก็ นี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้